พอพูดถึงโรคงูสวัดเนี่ยนะคะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้นึกถึงแค่ผื่น แต่จะนึกถึงความกลัว กลัวอาการปวดแสบปวดร้อนที่เขาว่ากันว่ามันทรมานมาก แต่วันนี้เราจะลองวางความกลัวนั้นไว้ก่อน แล้วมาเจาะลึกกันในมุมมองที่แตกต่างออกไปเลย จากศาสตร์ที่เรียกว่าหยวนสือเตี่ยนค่ะ ที่มองว่าต้นตอของงูสวัดอาจจะไม่ใช่แค่ไวรัสที่เราคุ้นเคยกัน แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ สองศูนย์สองห้าหนึ่งสองสองสี่ โรคงูสวัดซึ่งจะพาเราไปสำรวจแนวคิดนี้กันค่ะ ว่าการทั้งหมดที่เราเห็นเป็นแค่ปลายทาง แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญของศาสตร์หยวนสือเตี่ยนเนี่ยก็คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสเลย คือจากการที่เราจะไปไล่กำจัดผลลัพธ์ที่ปลายเหตุ
ผลลัพธ์ที่ว่าก็คือพวกผื่น ตุ่มน้ำ อาการปวดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราจะเปลี่ยนจากการดูตรงนั้นมาเป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุที่แท้จริง ซึ่งตามแนวทางนี้เนี่ยเขาเชื่อว่ามาจากปัจจัยพื้นฐานสองอย่างในร่างกายเราที่มันเสียสมดุลไป นั่นก็คือกายป่วย หรือถี่ชัง และก็พลังร้อนไม่เพียงพอ หรือเรื่อเหนิงผู้สู่ครับ
โอเคค่ะ คำว่ากายป่วยกับพลังร้อนไม่พอ นี่น่าสนใจมาก ขอขยายความตรงนี้ก่อนเลย เพราะเหมือนจะเป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย มันต่างจากการแพทย์แผนปัจจุบันที่ชี้ไปเลยว่าตัวการคือเชื้อไวรัสวาริเซลลาซอสเตอร์ยังไงคะ คือแนวทางนี้กำลังจะบอกว่าไวรัสไม่มีจริง หรือว่ามันไม่สำคัญกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นจุดที่คนมักจะสับสนกัน คือศาสตร์หยวนสือเตี่ยนเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่ของไวรัสนะครับ แต่เปลี่ยนมุมมองว่าไวรัสเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่มันมีอยู่แล้วในผืนดิน
ผืนดินก็คือร่างกายเรา
ใช่ครับ คือร่างกายของเรา เมล็ดพันธุ์นี้เนี่ยมันจะงอกงามแสดงอาการออกมาได้ ก็ต่อเมื่อพื้นดินของเราอ่อนแอ สภาพไม่ดี ซึ่งสภาวะที่ว่านี้ก็คือภาวะกายป่วย และพลังร้อนไม่พอนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับในอากาศมีเชื้อโรคเต็มไปหมด แต่เราไม่ได้ป่วยตลอดเวลา จะป่วยก็ต่อเมื่อร่างกายเราอ่อนแอลง ถ้าอย่างนั้นกายป่วยในที่นี้หมายถึงอะไรคะ คือร่างกายโดยรวมอ่อนแอ หรือว่ามันเฉพาะเจาะจงกว่านั้น
เฉพาะเจาะจงกว่านั้นครับ กายป่วยในบริบทนี้จะหมายถึงความเสียหาย หรือการทำงานที่ผิดปกติของเนื้อเยื่อในบริเวณที่เป็นต้นตอของอาการเลย ซึ่งอาจจะลึกไปถึงระดับเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อเลยก็ได้
แล้วพลังร้อนไม่พอเหรอคะ
ส่วนพลังร้อนไม่พอก็คือภาวะที่ร่างกายขาดพลังงานความร้อน ซึ่งมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงสำคัญ ให้ระบบซ่อมแซม ฟื้นฟูตัวเองทำงานได้เต็มที่ พอเชื้อเพลิงมันพร่องลง เครื่องจักรซ่อมแซมก็ทำงานได้ไม่ดี ปัญหาเล็กๆ ที่เคยจัดการได้ก็เลยลุกลามใหญ่โตขึ้นมา เป็นอาการงูสวัดให้เราเห็นนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการคิดว่าจะเอายาอะไร ไปฆ่าศัตรูที่บุกเข้ามา มาการดูแลบ้านหรือป้อมปราการของเราให้แข็งแรงจากข้างในแทน เพราะป้อมเราแข็งแรงแน่นหนา ต่อให้มีผู้บุกรุกอยู่รอบๆ ก็ทำอะไรเราไม่ได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ เพราะแนวทางนี้เชื่อว่าพอร่างกายแข็งแรง มีพลังร้อนเพียงพอ ระบบต่างๆ ก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติ แล้วอาการที่แสดงออกมาก็จะค่อยๆ ดีขึ้นไปเอง ร่างกายจะจัดการกับผู้บุกรุกด้วยด้วยตัวเองเลย
เอาละค่ะ ในเมื่อเราเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะสร้างป้อมปราการของเราให้แข็งแรงได้ยังไง หรือจะดูแลกายป่วยและเสริมพลังร้อนที่ว่านี้ได้ยังไงบ้างคะ
มีองค์ประกอบหลักๆ ที่ต้องทำควบคู่กันไป สาม ส่วนครับ เหมือนเป็น สาม ขาของเก้าอี้เลย ขาดขาใดขาหนึ่งไปไม่ได้ ส่วนแรกก็คือ การกดนวดจุดปฐมเหตุ หรือหยวนสือเตี่ยน ซึ่งเปรียบเสมือนการเข้าไปสับสวิตช์ที่แผงควบคุมหลักโดยตรงเลยครับ
จุดปฐมเหตุ ฟังดูเป็นจุดพลังงานสำคัญเลยนะคะสำหรับงูสวัดที่มักจะขึ้นตามลำตัว หน้าอกหรือหลัง แผงควบคุมหลักที่ว่านี้มันอยู่ตรงไหนคะ
สำหรับอาการที่แสดงออกบริเวณลำตัวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอก แผ่นหลังหรือสีข้าง จุดปฐมเหตุที่เป็นต้นตอหลักจะอยู่บริเวณหลังส่วนบนล่าง ก็คือแนวสองข้างของกระดูกสันหลัง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ สะโพกบนล่างครับ
สะโพกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมแนวเส้นประสาทที่ยาวพาดผ่านลำตัว
แล้ววิธีการกดล่ะคะ มีเทคนิคเฉพาะไหม เพราะการกดจุดก็มีหลายศาสตร์มาก
ตามหลักของหยวนสือเตี้ยน จะเน้นให้ใช้ศอกเป็นหลักครับ
ใช้ศอกเลยเหรอคะ
ครับ เหตุผลก็เพื่อให้แรงกดสามารถส่งลงไปได้ถึงชั้นลึก ไม่ใช่แค่ที่ผิวๆ เพราะกายป่วยมักจะอยู่ในชั้นที่ลึกกว่านั้น พอกดลงไปแล้วให้ค่อยๆค้นหาจุดที่เจ็บ ซึ่งเป็นบริเวณที่ปกติเราจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอกดลงไปแล้วจะรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมา และหัวใจสำคัญคือต้องกดค้างไว้ หรือคลึงเบาๆ จนความเจ็บนั้นคลายตัวลง หรือทุเลาลง ไม่ใช่แค่ทนเจ็บแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
สัญญาณที่ความเจ็บคลายตัวลงนี่แหละครับ ที่บอกว่าแผงควบคุมตรงนั้นเริ่มกลับมาทำงานได้ดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวสิฮะ ตรงนี้มันสวนทางกับสัญชาตญาณคนส่วนใหญ่เลยนะ ปกติเวลาเราเจ็บตรงไหน เราจะพยายามเลี่ยงมัน ไม่ไปยุ่งกับมัน แต่นี่คือการตั้งใจกดลงไปที่จุดเจ็บโดยตรง และถ้าเป็นบริเวณที่เป็นผื่นงูสวัดล่ะคะ ซึ่งมันก็เจ็บแสบอยู่แล้ว เราต้องกดเข้าไปที่ตัวผื่นโดยตรงเลยเหรอคะ แค่คิดก็หวาดเสียวแล้ว
นั่นคือส่วนที่ สอง พอดีเลยครับ คือการกดนวดตำแหน่งเสียหาย หรือคว้านชู่อั้นฉวย
ก็คือบริเวณที่เป็นผื่นโดยตรง
ใช่ครับ แต่และนี่คือข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือห้ามกดลงบนตุ่มน้ำที่แตกแล้วเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามกดบนแผล
ถูกต้องครับ เพราะมันคือแผลเปิด การไปกดทับจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ และทำให้แผลหายช้าลงไปอีก สิ่งที่ต้องทำคือการกดนวดรอบๆบริเวณนั้นอย่างเบามือแต่มั่นคง
นวดรอบๆแทน
ครับ เพื่อเป็นการเปิดทางให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น เหมือนเป็นการเคลียร์ถนนให้หน่วยซ่อมบำรุงของร่างกายเข้าไปทำงานในพื้นที่นั้นได้สะดวกขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ไปซ้ำเติมแผล แต่เป็นการช่วยสนับสนุนอยู่รอบๆ เพื่อให้กระบวนการฟื้นฟูตามธรรมชาติทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็มาถึงส่วนที่ สาม ที่ในข้อมูลบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย นั่นก็คือแหล่งความร้อน ทำไมความร้อนถึงได้สำคัญขนาดนั้นคะ มันเป็นแค่การประคบเพื่อบรรเทาอาการชั่วคราวหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่การบรรเทาอาการครับ แต่มันคือการเติมเชื้อเพลิงที่ขาดหายไปให้กับร่างกายโดยตรงเลย ตามหลักการที่ว่าร่างกายอ่อนแอเพราะพลังร้อนไม่เพียงพอ ดังนั้นการเติมพลังร้อนจึงเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยตรง ซึ่งทำได้สองทางพร้อมกันครับ
สองทางที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ
ทางแรกคือ ความร้อนภายนอกครับ วิธีที่แนะนำคือการใช้โคลนขิงผง หรือแจงผันนี พอกบริเวณที่เป็นโดยตรง
โคลนขิงผง
ครับ ซึ่งขิงมีฤทธิ์ร้อนตามธรรมชาติ จะช่วยนำพาความร้อนเข้าสู่ผิวหนังชั้นลึกได้ดี หรือถ้าไม่สะดวกก็อาจจะใช้การประคบร้อนด้วยถุงถั่วแดงอุ่นๆ หรือแผ่นแปะร้อนก็ได้ แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับ ส่วนทางที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือความร้อนภายใน
จากข้างในร่างกาย
ใช่ครับ นี่คือการดื่มน้ำขิงเข้มข้นเป็นประจำ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิและพลังงานจากข้างใน และที่สำคัญมาก คือต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฤทธิ์เย็นทุกชนิด
การหลีกเลี่ยงของเย็นนี่พอเข้าใจได้ค่ะ แต่คำว่าอาหารฤทธิ์เย็นนี่มันครอบคลุมแค่ไหนคะ นอกจากน้ำแข็งหรือไอศครีมแล้ว มีอะไรที่เราอาจจะนึกไม่ถึงอีกบ้าง
กว้างกว่าที่คิดครับ รวมถึงของดิบทุกชนิด ผักผลไม้บางอย่างที่มีฤทธิ์เย็น เช่น แตงโม ส้ม มังคุด
อ๋อ ผลไม้ก็ด้วย
ครับ หรือแม้กระทั่งการดื่มน้ำอุณหภูมิห้องในปริมาณมาก ๆ ก็ถือเป็นการลดทอนพลังร้อนได้เช่นกันในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ การกินของเหล่านี้เข้าไปก็เหมือนกับการสาดน้ำเข้าไปในเตาไฟที่กำลังริบหรี่อยู่แล้วอะครับ
โห นี่คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครั้งใหญ่เลยนะคะสำหรับบางคน แล้วถ้าเกิดกรณีที่คนป่วยเป็นผู้สูงอายุ หรือมีอาการปวดรุนแรงมาก จนอ่อนเพลียไปหมดแล้วคะ การไปกดนวดอาจจะยิ่งทำให้เขาทรมานหรือเปล่า
จุดนี้สำคัญมากครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยอ่อนเพลียมาก หรือปวดรุนแรง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าพลังร้อนพร่องอย่างหนัก หลักการที่ต้องยึดถือคือ ความร้อนนำกดนวดตาม
ความร้อนนำกดนวดตาม
หมายความว่าต้องเน้นการให้ความร้อนเป็นอันดับแรกเลยครับ ทั้งการประคบภายนอก และดื่มน้ำขิงภายใน เพื่อเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายเขาก่อน ให้เขามีแรงฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง แล้วจึงค่อยๆ เริ่มกดนวดตามไปอย่างเบามือ ไม่ฝืนทำ ไม่เร่งรัดเด็ดขาด
เพราะการกดนวดก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ถ้าพลังงานไม่พอแล้วไปฝืนกด ก็อาจจะยิ่งทำให้อาการทรุดลงได้
ฟังดูแล้วเป็นการดูแลที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน และต้องคอยสังเกตร่างกายตลอดเวลาจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การทำตามสูตรสำเร็จ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมาก เพราะในข้อมูลยังบอกด้วยว่า ปัจจัยทางอารมณ์อย่างความเครียด หรือพฤติกรรมอย่างการนอนดึก ก็ล้วนแต่เป็นตัวการที่บั่นทอนพลังร้อนในร่างกายได้ทั้งสิ้น
ถูกต้องที่สุดครับ ใจที่สงบ การพักผ่อนที่เพียงพอ เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เตาไฟในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้น และฟื้นตัวได้เร็วขึ้นมาก
เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดชัดเจนขึ้น อยากจะลองให้ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมหน่อยค่ะ สมมุติว่ามีคนเป็นงูสวัดที่ขึ้นบริเวณ แผ่นหลัง ยาวไปจนถึงหน้าอก ซึ่งเป็นเคสที่เจอบ่อยมาก ถ้าจะใช้หลักการนี้ดูแลตัวเองลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงคะ ควรเริ่มจากตรงไหนก่อน
ได้เลยครับสำหรับเคสที่งูสวัดขึ้นบริเวณหลังหรือหน้าอก เราสามารถสรุปเป็นขั้นตอนตามลำดับความสำคัญได้ สี่ ข้อแบบนี้ครับ หนึ่ง. คือกดจุดปฐมเหตุที่หลังส่วนบนล่างก่อนเสมอ บริเวณแนวกระดูกสันหลังและสะบัก เพราะนี่คือแผงควบคุมหลัก
แก้ที่ต้นตอใหญ่ก่อน
ใช่ครับ การคลายจุดปฐมเหตุตรงนี้ จะช่วยลดอาการปวดแสบปวดร้อนได้ทั้งแนว เหมือนเราไปปิดวาล์วใหญ่ก่อน สอง. คือตามด้วยการกดจุดปฐมเหตุที่สะโพกบนล่าง
อะ มาที่สะโพกอีกแล้ว ทั้งที่งูสวัดขึ้นที่หลัง
จุดนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะในกรณีที่งูสวัดขึ้นเป็นแนวยาวตามแนวเส้นประสาท การกดจุดที่สะโพกจะช่วยคลายกายป่วยที่สัมพันธ์กัน และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยลดโอกาสการเกิดอาการปวดเรื้อรังหลังผื่นหาย หรือที่เรียกว่า post herpetic neuralgia ได้อย่างมีนัยสำคัญ
อ๋อ ที่ปวดกันนานๆหลังผื่นหายไปแล้ว
ใช่ครับ ข้อ สาม จากนั้นค่อยกดนวดรอบๆ บริเวณผื่นที่หลังหรือหน้าอก ย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามกดบนตุ่มน้ำที่แตก
ค่ะ
แต่ให้กดนวดรอบๆ บริเวณนั้นอย่างนุ่มนวล แต่ให้ลึกถึงจุดที่รู้สึกเจ็บ เพื่อกระตุ้นการซ่อมแซมเฉพาะจุด และสุดท้ายข้อ สี่ คือเติมความร้อนทุกวัน
อันนี้ต้องทำตลอด
ครับ ขั้นตอนนี้ไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้าย แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปกับทุกขั้นตอนเลย ทั้งการพอกขิงจากภายนอก และดื่มน้ำขิงจากภายในอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายมีเชื้อเพลิงเพียงพอในการฟื้นฟูตัวเองตลอดเวลาครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นลำดับขั้นตอนที่เห็นความเชื่อมโยงของร่างกายเลย มีประเด็นหนึ่งในข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนความคิดของใครหลายคนเลย คือมีการเขียนไว้ว่า ผื่นหายไม่ได้แปลว่าหายขาด ปกติเราจะคิดว่าพอผื่นยุบ ผิวหนังเรียบเนียนก็คือจบแล้วหายแล้ว แต่แนวคิดนี้บอกว่าไม่ใช่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าร่างกายฟื้นฟูเต็มที่แล้วจริง ๆ
นี่คือจุดที่สำคัญมาก และเป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนถึงยังมีอาการปวดแสบปวดร้อนตามแนวเส้นประสาทอยู่ แม้ว่าผื่นจะหายไปเป็นเดือนหรือเป็นปีแล้วก็ตาม ผมเคยเจอเคสที่คนไข้บอกว่า แม้แต่ลมพัดเบาๆ หรือเสื้อผ้าเสียดสี ก็ยังรู้สึกเจ็บแปลบๆ ทั้งๆที่ผิวภายนอกดูปกติทุกอย่าง
ใช่เลยค่ะ เคยได้ยินเรื่องแบบนี้บ่อยมาก ที่เรียกว่าอาการปวดปลายประสาทอักเสบหลังเป็นงูสวัด แล้วตามหลักของหยวนสือเตี่ยนมองว่ามันเกิดจากอะไรคะ
มองว่าเกิดจากการที่กายป่วยซึ่งเป็นต้นเหตุที่แท้จริง ยังไม่ได้รับการแก้ไขนั่นเองครับ ผื่นที่ยุบไปเป็นแค่การที่ร่างกายซ่อมแซมผิวหนังภายนอกสำเร็จ แต่ความเสียหายที่อยู่ลึกลงไปยังคงอยู่
อ๋อ
ดังนั้นตัวชี้วัดที่แท้จริงตามศาสตร์หยวนสือเตี่ยน ไม่ใช่แค่ผื่นที่มองเห็นด้วยตา แต่คืออาการปวดแสบปวดร้อนต้องหายไปจนหมด และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเราลองกดลงไปที่จุดปฐมเหตุต่างๆ ที่เคยเจ็บทั้งที่หลังและสะโพก จะต้องไม่มีจุดกดเจ็บหลงเหลืออยู่เลย
คือต้องกดแล้วไม่เจ็บแล้ว
ถูกต้องครับ นั่นจึงจะถือว่ากายป่วยได้รับการแก้ไขที่ต้นตอแล้วจริง ๆ ตราบใดที่ยังกดเจ็บอยู่ ก็แปลว่าต้นเหตุยังคงซ่อนตัวอยู่ และพร้อมจะแสดงอาการออกมาอีกเมื่อไหร่ก็ตาม ที่พลังร้อนในร่างกายของเราตกต่ำลง
โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนวิธีวัดผลไปโดยสิ้นเชิงเลย จากการดูแค่สิ่งที่ตาเห็นคือสภาพผิวหนัง ไปสู่การตรวจสอบความรู้สึกที่แท้จริงของร่างกาย คืออาการปวดและจุดกดเจ็บที่ซ่อนอยู่ มันหมายความว่าคนส่วนใหญ่ที่คิดว่าตัวเองหายแล้ว อาจจะยังไม่หายสนิทจริง ๆ ก็ได้
มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะอาการปวดแสบปวดร้อนที่ค้างอยู่ หรือจุดกดเจ็บที่ยังหลงเหลือ คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าร่างกายยังซ่อมแซมตัวเองไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อกที่เราต้องหาทางกำจัด มาการมองว่าเป็นสัญญาณเตือนจากภายใน ว่าร่างกายของเรากำลังเสียสมดุลอย่างรุนแรงจากภาวะ กายป่วยและขาดพลังร้อน และวิธีการดูแลก็คือการหันกลับมาเสริมสร้างและฟื้นฟูร่างกายจากต้นตอ ด้วยการกดจุดที่ถูกต้อง การเติมความร้อน และการปรับพฤติกรรมในภาพรวม
ถูกต้องครับ และมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดและสำคัญที่สุดครับ แทนที่จะรอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือนที่รุนแรงอย่างงูสวัดออกมาแล้วค่อยหาทางรักษา แนวคิดนี้กระตุ้นให้เรากลับมาสำรวจตัวเองในชีวิตประจำวันดูไหมครับว่า มีพฤติกรรมอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่เราเลือก ความเครียดที่สะสม หรือแม้กระทั่งท่าทางการนั่งการยืนที่ผิดๆในแต่ละวัน ที่กำลังค่อยๆ บั่นทอนพลังร้อน หรือสร้างกายป่วยให้กับร่างกายเราโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนจุดสนใจจากการรักษาเมื่อป่วย ไปสู่การป้องกันและการทำความเข้าใจร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง ก่อนที่มันจะหมดความอดทนกับเราครับ